ตำบลหนองบัวอยู่ในเขตอำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร แบ่งเขตการปกครองเป็น แปด หมู่บ้าน ดังนี้ หมู่ที่ หนึ่ง บ้านหนองบัว หมู่ที่ สอง บ้านหนองหนาว หมู่ที่ สาม บ้านน้ำบ่อ หมู่ที่ สี่ บ้านเหล่าดง หมู่ที่ ห้า บ้านเหล่าเหนือ หมู่ที่ หก บ้านหนองบัวน้อย หมู่ที่ เจ็ด บ้านโนนสะอาด และหมู่ที่ แปด บ้านหนองหนาวงาม ลักษณะภูมิประเทศ สภาพพื้นที่โดยทั่วไปเป็นพื้นที่ราบสลับเนินดิน มีเนื้อที่ประมาณ ห้าสิบสอง ตารางกิโลเมตร ตามข้อมูลจปฐ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตำบลหนองบัว มีจำนวนประชากรเพศหญิง หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ คน เพศชาย หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบห้า คน รวม สามพันแปดร้อยสิบห้า คน มีทั้งหมด หนึ่งพันสามร้อยสิบสอง หลังคาเรือน ส่วนใหญ่จะประกอบอาชีพเกษตรกรรม การดำเนินงานสารสนเทศตำบลหนองบัว มีองค์การบริหารส่วนตำบลหนองบัว เป็นสถานที่ดำเนินงาน นายกอบต.ตำบลหนองบัว เป็นหัวหน้าคณะทำงาน และมีคณะทำงานขับเคลื่อนการดำเนินงานอีก สิบสี่ คน รวมเป็น สิบห้า คน มีนายอำเภอดงหลวง เป็นหัวหน้าทีมที่ปรึกษาตำบลสารสนเทศต้นแบบ การจัดทำสารสนเทศภูมิศาสตร์ เพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิต ต้องวาดขอบเขตหมู่บ้านด้วย Google Map เพื่อแสดงขอบเขตการปกครองของหมู่บ้าน มีการปักหมุดกิจกรรม หรือสถานที่สำคัญของหมู่บ้าน เช่น กลุ่มออมทรัพย์ โอท็อป ครัวเรือนสัมมาชีพ การวิเคราะห์ข้อมูลของชุมชน เป็นการนำข้อมูลของชุมชนมาวิเคราะห์ เช่น ข้อมูลความจำเป็นพื้นฐาน ข้อมูลพื้นฐานระดับหมู่บ้าน หรือข้อมูลอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับชุมชน โดยนำมาประกอบในการวิเคราะห์โปรแกรม ซี ไอ เอ ซึ่งจะนำข้อมูลมาแก้ไขปัญหา และพัฒนาคุณภาพชีวิต ตำบลหนองบัวนำข้อมูลต่างๆนี้มาวิเคราะห์โดยโปรแกรม ซี ไอ เอ ซึ่งจะได้ข้อมูลเป็นทั้งหมด ห้า ด้าน ได้แก่ ได้ข้อมูลสารสนเทศเพื่อการพัฒนาอาชีพ ได้ค่าเฉลี่ย สองจุดห้าเก้า นำข้อมูลมาแก้ปัญหาในการส่งเสริมด้านอาชีพ เช่น โครงการสัมมาชีพชุมชนระดับหมู่บ้าน การทำไม้กวาดดอกหญ้า การปลูกผักสวนครัว โครงการตำบลมีรักปลูกผักแบ่งปัน สารสนเทศเพื่อการจัดการทุนชุมชน ได้ค่าเฉลี่ย สองจุดเก้าสาม มีการบริหารจัดการทรัพยากรธรรมชาติให้เป็นแหล่งท่องเที่ยว สารสนเทศเพื่อการจัดการด้านความเสี่ยง ได้ค่าเฉลี่ย สองจุดหกหก มีการจัดทำโครงการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด สารสนเทศเพื่อการแก้ปัญหาความยากจน ค่าเฉลี่ย สองจุดห้าเก้า โดยมีการแก้ปัญหาในโดยการซ่อมแซมบ้านให้แก่ครัวเรือนยากจน สารสนเทศเพื่อการบริหารจัดการทุนชุมชน มีค่าเฉลี่ย สองจุดเจ็ดเจ็ด มีการแก้ปัญหาโดยการทำโครงการด้านสาธารณูปโภค อุปโภค โดยเรียงลำดับจากความเร่งด่วนความจำเป็นที่สุด จากการวิเคราะห์ข้อมูลการจัดทำสารสนเทศ เพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตของตำบลหนองบัว อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร ได้ผลสรุปของปัญหา คือการพัฒนาด้านอาชีพ คิดเป็นร้อยละ สองจุดห้าเก้า คณะทำงานขับเคลื่อน ร่วมกับคนในหมู่บ้าน และภาคีเครือข่าย จัดทำโครงการในการพัฒนาคุณภาพชีวิต โดยทำกิจกรรมจำนวนทั้งหมด สอง กิจกรรม ได้แก่ ทำน้ำยาล้างจาน และเพาะพันธุ์พืชผักสวนครัวเพื่อจำหน่าย เพื่อแก้ปัญหาในการพัฒนาด้านอาชีพ การใช้ข้อมูลสารสนเทศเพื่อพัฒนาตำบลหนองบัว สามารถสรุปได้เป็น สาม ด้านดังนี้ หนึ่ง ด้านความมั่นคง จะประกอบไปด้วยความมั่นคงทางด้านอาหาร มีการสนับสนุนกิจกรรม บ้านนี้มีรักปลูกผักกินเอง และทางนี้มีผลผู้คนรักกัน มีศูนย์แบ่งปันเมล็ดพันธุ์ผัก มีความมั่นคงทางด้านแหล่งทุนชุมชน ตำบลหนองบัว ได้จัดตั้งศูนย์กลางบริหารจัดการกองทุนชุมชนตำบลหนองบัวขึ้น เพื่อยกระดับการบริหารการจัดการกองทุนชุมชน ด้านความยั่งยืน ประชาชนในตำบลหนองบัว น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่การปฏิบัติจนเกิดเป็นความเคยชินและเป็นวิถีชีวิต มีการส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต เพื่อพึ่งพาตนเองอย่างยั่งยืน การประชาสัมพันธ์ผลการดำเนินงานสารสนเทศต้นแบบ ในรูปแบบของวิดีทัศน์ ผ่านสังคมออนไลน์ เช่น ผ่านช่องทางทาง YouTube กลุ่มไลน์ตำบล กลุ่มไลน์หมู่บ้าน เฟซบุ๊ก ของตำบลหนองบัว ผ่านทางเว็บไซต์ของอบต.ตำบลหนองบัว เพื่อเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ข้อมูลทั่วไป ภายใต้การดูแลของอบต.ตำบลหนองบัว